สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ วันนี้ไปคัดที่เด็ดกันเหมือนเช่นเคยนะครับฟุตบอลในคืนพฤหัสก็จะไปที่ศึกยูโรปาลีกนะครับในรอบเพลย์ออฟนัดแรก มีหนึ่งคู่ที่น่าสนใจโมนะครับทีมจากนอร์เวย์นะครับเปิดบ้านพบกับเอลฟส์บอร์กนะครับดูเผินๆเนี่ยเอ่อ ชื่อชั้นใกล้เคียงนะครับคือโมเนี่ยจบอันดับห้าด้วยกันที่แล้วของนอร์เวย์ส่วนเอลฟส์บอร์กเป็นรองแชมป์ลีกสวีเดนนะครับแต่วันนี้เล่นที่บ้านโมคือ เอาจริงๆนะโมผลงานไม่ค่อยเด่นนะครับในช่วงหลัง ส่วนเอลฟส์บอร์กเนี่ยถือว่าดีผลงานดีเลยนะสิบสองนัดหลังสุดแพ้นัดเดียว นะครับที่เหลือหนักไปทางชนะด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือวันนี้ โจทย์เอาเอาคำว่าโจทย์แล้วนะโจทย์ถือว่าแปลกๆนะผมว่ามันแปลกๆโมต้องยิงสองลูกอะถึงจะเฮกัน ก็เอาจริงๆ จุดเด่นของโมคือการเล่นในบ้านนี่แหละ นะครับซึ่งซึ่งเอ่อซึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้คือผมดูจากรูปการทั้งหมด มองว่า ทรงบอลน่ะเอาจริงๆมันมันมันไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่แต่ว่า โจทย์เนี่ยแหละครับมันทำให้บอลคู่นี้ น่าสนใจผมว่ามันแปลกๆมีพิรุธยังไงไม่รู้นะ ลองดูครับคู่นี้เป็นถือว่าเป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับลองเชียร์โมดู ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับโอกาสที่จะชนะมีเยอะมากๆอาจจะหนึ่งลูกตั้งไว้ก่อนแล้วค่อยลุ้นเป็นสองได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อว่า ถ้าแบบนี้โมชนะแน่นะครับอ่ะลองดูครับวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัว ยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกให้เชียร์โมนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน และดูบอลอย่างมีความสุขนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ